ประชาชนไต้หวันมักคุ้นเคยกับการรับประทานลุ่นปิ่งหรือปอเปี๊ยะสดในสไตล์ไต้หวันนะคะ ซึ่งผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวนไม่น้อยก็ชอบรับประทานเช่นกัน จากสถิติของสำนักงานสุขภาพแห่งชาติระบุว่าทั่วไต้หวันมีประชาชนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า สอง ล้านคน ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานควรมีพฤติกรรมการรับประทานอาหารอย่างไรจึงจะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ นักโภชนาการนะคะ เผยว่าหากชื่นชอบการรับประทานปอเปี๊ยะสดไต้หวันก็สามารถรับประทานได้ แต่อาจจะต้องมีเคล็ดลับนิดหน่อย คือ หนึ่ง ควรเลือกร้านที่ใช้แผ่นปอเปี๊ยะทำจากแป้งโฮลวีต สอง ควรใส่เนื้อไก่หรือเต้าหู้แห้งแทนพวกเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ โดยเฉพาะเต้าหู้แห้งมีกรดไขมันประกอบด้วยโอเมก้าสาม จึงมีผลดีต่อการสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับร่างกาย สาม หากใครชอบรับประทานถั่วลิสงบดผสมน้ำตาล ควรเติมในปริมาณน้อยที่สุด ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรเติม เพราะจะไม่เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำตาลในเลือด สี่ ควรใส่ผักในปริมาณครึ่งหนึ่งของแผ่นปอเปี๊ยะ และ ห้า ไม่ควรรับประทานปอเปี๊ยะสดไต้หวันเกิน สอง ก้อนต่อมื้อ เพียงเท่านี้ผู้ป่วยโรคเบาหวานก็จะสามารถรับประทานปอเปี๊ยะสดไต้หวันได้อย่างปลอดภัย ทั้งยังได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย